ประกาศฉบับสุดท้ายฝนตกต่อเนื่อง สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้ดูเหมือนว่าฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดเฉพาะในบริเวณภาคเหนือบางพื้นที่และในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีฝนกระจายตัวมากขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของมรสุมยังคงมีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่องจึงทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ซึ่งเป็นฉบับสุดท้าย มีใจความสำคัญว่าร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันและอ่าวไทยจึงทำให้ในวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงและมีฝนตกหนักบางพื้นที่โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงค่ำวันนี้ได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคตะวันออกในบริเวณจังหวัดจันทบุรี และตราด ภาคใต้ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ส่วนในวันพรุ่งนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ซึ่งจากลักษณะอากาศดังกล่าว จะทำให้ในวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ สี่สิบห้า จังหวัด กระจายตัวอยู่ในแต่ละภาค โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครมุกดาหารและนครพนมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีและอุทัยธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส จากที่เราติดตามพยากรณ์อากาศรวมถึงโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงนี้ฝนจะเริ่มลดน้อยลงแต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ที่มีมวลน้ำสะสมและพื้นที่ที่เฝ้าระวังน้ำท่วมเป็นประจำให้ติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้อีกทั้งในบางพื้นที่ขณะนี้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังอยู่ทางแอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจและขอให้สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติโดยไวค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรโดยดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังแปลงปลูกพืชเมื่อมีฝนตกหนัก สำหรับไม้ผลที่อยู่ในระยะผลแก่และเก็บเกี่ยวเกษตรกรไม่ควรปล่อยให้ผลที่ร่วงหล่นเน่าเสียและเปลือกผลไม้ที่สุกงอมอยู่ภายในสวนแต่ควรนำไปกำจัดนอกสวนเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของโรคและศัตรูพืช ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังจากฝนตกเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้นและเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำ อีกทั้งในช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนนะคะก็ขอให้ทุกท่านก่อนที่จะออกไปทำธุระนอกบ้านอย่าลืมพกร่มและเสื้อกันฝนติดไม้ติดมือไปด้วยค่ะ และจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารที่เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ